1 นาทีกับกปถ.
กรมการขนส่งทางบกเตือนภัยระวังมิจฉาชีพแอบอ้างส่ง SMS ถุงลมนิรภัยที่อยู่ในรถยนต์ของท่านไม่ได้มาตรฐาน เมื่อกดลิงก์ที่อยู่ใน SMS แล้วจะให้สแกน QR Code และให้แอดไลน์ปลอม โดยแอบอ้างใช้รูปโปรไฟล์ตราสัญลักษณ์กรมการขนส่งทางบก โดยกรมการขนส่งทางบกย้ำ อย่าคลิกลิงก์หรือโทรกลับเด็ดขาด เสี่ยงสูญเสียทรัพย์สินและข้อมูลส่วนบุคคล ทั้งนี้ประชาชนสามารถตรวจสอบรถที่เข้าข่ายต้องเปลี่ยนถุงลมนิรภัยได้ที่ www.checkairbag.com หรือศูนย์บริการรถยนต์ใกล้บ้านท่าน รวมถึงหากพบเบาะแสมิจฉาชีพที่มีพฤติกรรมในลักษณะดังกล่าว สามารถแจ้งมายังกรมการขนส่งทางบกได้โดยตรง หรือโทรสายด่วน 1584 ตลอด 24 ชั่วโมง
ด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก กระทรวงคมนาคม